สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของคุณนัทเลยนะคะ วันนี้ก็พบกันในคลิปที่เท่าไหร่ละคะ คลิปที่ 6 นะคะ คลิปที่ 6 แล้วนะคะ เมื่อวานคุณนัทก็ปล่อยนะคะ คลิปที่ 5 ออกไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็พบกับครูนัทคนเดิมนะคะ คุณครูณัฐการสังกรมนะคะ วันนี้ก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ ยังเต็มที่กับการที่มานั่งทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ในการที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ อยู่ที่บ้านในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าคลิปวิดีโอที่คุณนัทตั้งใจทำเนี่ยจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้นะคะล่วงหน้าเป็นพื้นฐานก่อนที่จะสามารถเปิดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้นะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่2นะคะ มาตรฐานของการเขียนเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้สอนเรื่องการเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้ว ไม่ได้สอนเรื่องการคัดลายมือแล้วนะคะ แต่จะเป็นการสอนในเรื่องใหม่นะคะ เรื่องใหม่วันนี้ที่คุณนัทจะสอนนะคะ นั่นก็คือเรื่องการเขียนคำอวยพรนะคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยต้องรู้จักการเขียนคำอวยพรอย่างแน่นอนนะคะ คุณนัทมั่นใจว่ายังไงก็รู้จักนะคะ เราเนี่ยนะคะก็มักจะอวยพรนะบุคคลอื่นในโอกาสสำคัญสำคัญเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเลย เช่นวันเกิดเพื่อนของนักเรียน นักเรียนก็ต้องอวยพรวันเกิดให้แก่เพื่อนใช่ไหมคะ วันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการอวยพรกันด้วยนะคะ เพราะถือว่าวันสำคัญเหล่านี้เป็นสิริมงคลนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนในวันนี้นะคะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถบอกหลักการเขียนคำอวยพรได้นะคะ จุดประสงค์ที่ 2 นักเรียนจะต้องสามารถเขียนคำอวยพรได้นะคะ และจุดประสงค์ที่ 3 นะคะ นักเรียนจะต้องมีมารยาทในการเขียน ซึ่งมารยาทในการเขียนเนี่ย คุณนัทได้สอนไปในคลิปที่ 5 แล้วนะคะ ในตอนที่เราเรียนเรื่องการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ว่ามารยาทของการเขียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้คุณนัทก็จะไม่ได้ทวนให้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูนะคะที่หน้าจอของคุณนัทเนี่ยจะมีรูปนะคะโลโก้ของแอปพลิเคชันที่เรานิยมใช้นะในปัจจุบันนะคะ ก็จะมี แอปพลิเคชัน Line ใช่ไหมคะแอปพลิเคชัน Instagram นะคะหรือเราเรียกสั้นๆว่า IG ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะอันนี้คือ IG นะคะหรือ Instagram นะคะอันนี้นะคะ Facebook ใช่ไหมคะ3แอปพลิเคชันนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้กันเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับคนทั่วโลกนะคะในการอวยพรก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะนิยมอวยพรผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะเพราะว่าสะดวก รวดเร็วว่องไวนะคะ ผู้ที่อวยพรเนี่ยก็ส่งไปหาผู้ที่จะต้องรับพรเนี่ยได้อย่างโดยตรงแล้วก็เร็วนะคะ ต่างจากสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยกว่าจะอวยพรใครคนหนึ่งเนี่ยก็จะต้องเขียนจดหมายใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ซึ่งมันก็จะต้องใช้ระยะเวลามากเลยนะคะ กว่าจะถึงมือของผู้รับนั้นนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต่างไปแล้ว นะปัจจุบันนี้ส่งนะพิมพ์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 ส่งรวดเร็วว่องไวนะคะ หรือใครมีความสามารถก็อาจที่จะทำเป็นรูปนะคะ เป็นไฟล์รูปนะคะ แล้วก็แทรกคำอวยพรแล้วก็ส่งไปให้ได้นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ เราจะอวยพรนะคะ ให้แก่บุคคลอื่นเนี่ยนะ มันก็จะต้องมีโอกาสในวันสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ เช่นวันขึ้นปีใหม่นะคะ คุณใส่รูปพลุมานะคะพลุก็คือแบบว่าฉลองนะเฉลิมฉลองนะคะ ในช่วงวันสำคัญนั่นก็คือวันขึ้นปีใหม่นะคะ Happy New Year นะคะ มีกล่องของขวัญนะคะ กล่องของขวัญนี่ก็จะนิยมให้มากเลยนะคะ เป็นการแสดงความยินดีนะคะ หรืออวยพรก็ได้นะคะ เช่น ของขวัญวันเกิด ของขวัญวันขึ้นปีใหม่นะคะ หรือของขวัญแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆนะคะ เค้กอันนี้ก็แน่นอนนะคะ วันเกิดนะคะ โอกาสของการอวยพรในวันเกิดนะคะ อันนี้นะคะน่าจะเป็นวันสำคัญอะไรคะ มีเด็กคนนึงนะคะ ปะแก้มนะคะ ปะแป้งที่แก้มสองข้างเลย แล้วก็มีถือขันเล็กๆนะคะ แล้วก็มีน้ำอยู่ในขันนะคะ ก็เป็นเทศกาลนะคะ เป็นประเพณีของไทยเรานะคะ นั่นก็คือวันสงกรานต์นะคะ อันนี้นะคะ เขาชูอะไรไม่รู้เขาก็ใช้โยแบบนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่จบการศึกษานะคะ พูดสั้นๆก็คือเรียนจบแล้วนะคะ แล้วก็นี้นะคะเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ มีรูปหัวใจแบบนี้เดาได้นะคะ ก็อาจจะเป็นการแต่งงานนะคะ หรือพิธีมงคลสมรสนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าโอกาสสำคัญสำคัญที่คุณนัทยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นวันสำคัญ วันแห่งความชื่นชมยินดีนะคะ วันที่แบบครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันได้หยุดอยู่ด้วยกันนะคะ หรือเป็นวันที่มันเป็นสิริมงคลนะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าหากเรากล่าวสิ่งดีๆ เราให้พรกันนะคะ ในวันดีๆแบบนี้นะคะ พรนั้นเนี่ยก็จะสัมฤทธิ์ผลนะคะ อันนี้คุณนัทยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นการเกริ่นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลักการเขียนคำอวยพรนะ หลักของการเขียนคำอวยพรเนี่ยจะมีอยู่ 5 หลักการด้วยกัน แต่วันนี้นะคะ คุณจะไล่ไปทีละหลักการเลยนะคะ หลักการข้อที่1นะคะคำอวยพรจะต้องมีความสอดคล้องกัน ระหว่างผู้ที่อวยพรกับผู้ที่ได้รับพรนะคะ แล้วก็ต้องสอดคล้องกับโอกาสที่จะต้องอวยพรด้วยนะคะดูยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะสุขสันต์วันเกิดหมิวเพื่อนรักนะคะผู้อวยพรกับผู้รับพรเนี่ยมีความสอดคล้องกันมีความสัมพันธ์กันนั่นคือเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมคะส่วนโอกาสที่ใช้ในการอวยพรนั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดนะคะก็จะเห็นได้ว่าผู้อวยพรผู้รับพรแล้วก็โอกาสที่อวยพรเนี่ยมันมีความสอดคล้องกันนะคะ เค้กน่ากินไหมคะ <laughs> น่ารักมากนะคะรูปที่คุณนัทเอามานะคะต่อไปนะคะหลักการข้อที่2นะคะ จะต้องกล่าวโอกาสที่อวยพรเสมอนะในการอวยพรเนี่ยจะต้องบอกด้วยว่าโอกาสที่เรามาอวยพรเนี่ยนะคะมันคือโอกาสอะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นนะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะหรือจะเป็นเนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษานะหรือจะเป็นโอกาสที่เพื่อนของเราเนี่ยนะคะได้ทุนการศึกษาก็ได้นะคะหรือจะเป็นในโอกาสที่เพื่อนของเราเนี่ยสามารถสอบเข้าโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่เขาหวังไว้ได้นะคะก็เป็นการแสดงความยินดีได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันขึ้นบ้านใหม่นะคะเนื่องในโอกาสพิธีมงคลสมรสอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าจะเป็นเนื่องในวันสงกรานต์ก็ได้นะคะเราจะต้องบอกด้วยว่าโอกาสที่เรามาอวยพรเนี่ยนะคะมันเนื่องในโอกาสอะไรนะคะมันเป็นวันสำคัญอะไรนะคะต่อไปนะคะหลักการข้อที่3นะคะในกรณีที่เด็กจะต้องเขียนอวยพรผู้ใหญ่ไม่ใช่แค่เขียนนะคะจะอวยพรผู้ใหญ่ด้วยคำพูดก็ได้นะคะจะต้องกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือพูดง่ายๆก็คือเด็กเนี่ย จะอวยพรผู้ที่อาวุโสกว่าคำว่าอาวุโสกว่าก็คือจะต้องมีอายุมากกว่าเรานะคะเด็กจะไปอวยพรผู้ใหญ่แบบนี้มันดูไม่เหมาะสมนะคะตามวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยถือว่าไม่เหมาะสมเลยนะคะที่ผู้ที่มีอายุน้อยจะไปอวยพรผู้ใหญ่แบบนั้นนะคะอันนั้นมันมีวิธีในการอวยพรก็คือเด็กเนี่ยนะคะจะต้องกล่าวอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปอวยพรผู้ใหญ่นั้นอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนเนี่ยจะต้องรู้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเด็กนะก็จะไม่รู้เลยในหัวข้อแบบนี้ในหลักการนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะสมัยเด็กๆคุณนัทก็ไม่รู้นะคะคุณนัทก็ถือขันน้ำแล้วคุณนัทก็ ล้างที่มือใช่ไหมคะรดไปที่มือของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคุณนัทก็จะอวยพรนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคุณนัทเพิ่งมารู้นะคะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะสมเพราะว่าเราเนี่ยอายุน้อยกว่านะคะการจะไปอวยพรแบบนั้นน่ะนะคะถือว่าไม่เหมาะสมนะแต่ถ้าหากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะอวยพรเราเนี่ยเขาสามารถที่จะอวยพรเราเนี่ยโดยตรงได้เลยนะอวยพรเด็กคนที่เด็กกว่าเนี่ยสามารถที่จะอวยพรได้เลยในทันทีนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกล่าวอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าก็สามารถที่จะกล่าวอ้างได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้เนี่ยเช่นคุณนัทเนี่ย จะอวยพร นะคะคุณแม่นะคะจะอวยพรคุณแม่ครูนัท ในวันเกิดแล้วกันสมมุติว่าถึงวันเกิดคุณแม่ครูนัทนะคะ การที่คุณนัทไปอวยพรคุณแม่ว่าขอให้แม่มีความสุขมากๆนะแบบนี้คือผิดเลยไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนนะคะถือว่าผิดนะผิดหลักการเลยนะคะหลักของการอวยพรไม่ได้เลยเพราะว่าคุณนัทเนี่ยอายุน้อยกว่าคุณแม่นะคุณแม่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นอาวุโสกว่าคุณนัทฉะนั้นถ้าหากคุณนัทจะอวยพรคุณแม่นะคะคุณนัทนับถือศาสนาพุทธคุณแม่คุณนัทก็นับถือศาสนาพุทธนะคะคุณนัทก็อาจจะกล่าวอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่หนูเนี่ยขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้คุณแม่เนี่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเห็นไหมคะแบบนี้คือถูกต้อง เหมาะสมนะคะโอเคนะคะแต่ถ้าคุณแม่จะอวยพรคุณนัทกลับนะคะคุณแม่ก็สามารถที่จะอวยพรกลับได้เลยก็ขอให้ลูกมีความสุขมากๆเช่นกันนะแบบนี้ได้นะคะต่อไปนะคะคุณนัทมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ อันนี้เป็นโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะคะมีเด็กคนนึงหลานคนนึงนะคะเขาจะอวยพรคุณตาของเขานะคะหลานเนี่ยก็ต้องอายุน้อยกว่าคุณตาเนาะ ดูนะคะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณตาหลานขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจงช่วยดลบันดาลให้คุณตามีความสุข ขอโทษค่ะ โปรดจงช่วยดลบันดาลให้คุณตามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขตลอดไปค่ะ <laughs> นะคะคุณนัทพูดสลับกันนะคะขออภัยนิดนึงนะคะหนูก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะหลานเนี่ยหลานคือการแทนตัวเองนะคะอวยพรคุณตานะคะหลานเนี่ยจะอวยพรคุณตาแบบตรงๆไม่ได้นะคะแต่หลานเนี่ยนะคะไปกล่าวอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คืออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ไปดลบันดาลให้คุณตาเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะคะแบบนี้คือถูกต้องนะคะคุณน่าอยากให้เด็กๆเนี่ย จดจำหลักการข้อนี้ด้วยนะคะถือว่าสำคัญมากต่อไปนะคะหลักการที่4นะคะการเขียนคำอวยพรนะจะต้องใช้คำอวยพรที่สร้างสรรค์นะคะเพราะว่าเมื่อผู้รับพรนั้นอ่านแล้วหรือได้ฟังแล้วเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกได้ถึงความปรารถนาดีของผู้ที่อวยพรนะคะ การอวยพรแบบสร้างสรรค์ก็คืออวยพรในเรื่องที่ดีๆนะคะเช่นขอให้มีความสุขนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีคนที่ดีขอให้อย่าแบบมีโรคภัยไข้เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือการอวยพรที่สร้างสรรค์นะคะผู้รับพรเนี่ยเขาก็มีความหวังที่จะได้รับคำอวยพรที่ดีเนาะไม่มีใครอยากได้คำอวยพรที่ไม่ดีต่อเรานะคะ ต่อไปหลักการข้อสุดท้ายนะคะ ภาษาที่ใช้ในการเขียนนะจะต้องเป็นภาษาที่สุภาพนะคะ เหมาะสมกับบุคคลแล้วก็โอกาสต่างๆที่อวยพรนะคะ การอวยพรเนี่ยนะภาษาก็สำคัญนะคะ ภาษาเนี่ยมีหลายระดับนะคะ อวยพรผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง เราก็ต้องเฟ้นหาภาษาเฟ้นหาคำที่ดี มีความเหมาะสมเหมาะกับกาลเทศะนิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากเป็นการอวยพรระหว่างเพื่อนกับเพื่อนเนี่ย ก็อาจจะได้ไม่ต้องคิดมากในเรื่องของการใช้คำมากนักนะคะ คุณได้มีตัวอย่างนะคะคำอวยพร ในโอกาสของวันขึ้นปีใหม่นะคะ ลองฟังนะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้คุณปู่และคุณย่า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานตลอดไปนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยนะคะคำอวยพรนี้ก็น่าจะเป็นลูกๆหลานๆนะคะ ที่อวยพรให้แก่คุณปู่คุณย่านะคะ โดยการกล่าวอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปอวยพรคุณปู่คุณย่าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะต้องใช้คำนะคะที่คำที่ดีนิดนึงนะคะ เป็นคำที่แบบเหมาะสมนิดนึงกับกาลเทศะ เพราะว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยมีความอาวุโสนะคะ เวลาอวยพรนะคะ ก็จะต้องเลือกคำที่ดีคำที่เหมาะสมนะคะ เหมาะกับกาลเทศะด้วยนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปจะเป็นการอวยพรวันเกิดนะคะ ก็คือการอวยพรระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะคะ การใช้คำเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นมากนะคะ เป็นคำที่สามารถฟังสบายๆนะคะ ไม่ต้องเลือกคำที่แบบดูสูงมากนักนะคะดูตัวอย่างนะคะ สุขสันต์วันเกิดหมิวเพื่อนรัก ขอให้หมิวมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนได้เกรด 4 ทุกวิชานะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะคำมันมีความต่างกันระหว่างนะคะคำอวยพรเมื่อสักครู่นี้นี่อวยพรคุณปู่คุณย่าเห็นไหมคะ มันก็จะมีคำที่แบบ ดูดีนะคะคำที่แบบดูสูงนิดนึงนะคะ เป็นระดับที่แบบเป็นทางการนิดนึงนะคะ ส่วนการอวยพรเพื่อนเนี่ยก็ใช้คำธรรมดาธรรมดาสื่อสารกันง่ายๆ เพราะว่าเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยมีอายุที่แบบใกล้เคียงกันนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมในวันนี้ที่คุณอาจะมอบหมายให้ในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมในใบงานที่ 4 การเขียนคำอวยพรนะคะ ใบงานที่ 4 ใบงานนี้นะคะ จะอยู่ในนะคะแบบฝึก on hand เล่มใหม่ ซึ่งเล่มใหม่เนี่ยยังไม่ได้แจกให้ไป แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ คุณนัทก็จะมีการนัดหมายท่านผู้ปกครองเนี่ยมารับแบบฝึกเล่มใหม่นี้นะคะ กลับไปให้เด็กๆทำที่บ้านนะคะ เมื่อเด็กๆได้ไปแล้วนะ นักเรียนก็ค่อยมาย้อนดูวิดีโอของคุณนัทอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ว่าหลักของการเขียนคำอวยพรเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะคำชี้แจงของคุณนัทก็คือ ให้นักเรียนเขียนคำอวยพรเนื่องในวันเกิดของญาติผู้ใหญ่นะคะ โดยนักเรียนสามารถกำหนดตัวละครได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณน้าได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยเลือกมากี่คนก็ได้นะคะ แต่ต้องอวยพรในเนื่องในโอกาสวันเกิดนะคะ วันคล้ายวันเกิดนะคะ ฉะนั้นเมื่อเราเป็นเด็ก เราจะอวยพรญาติผู้ใหญ่นะ ก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนหลักการข้อที่ 3 ด้วยว่าจะต้องกล่าวอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนคำอวยพรนะคะ ก็นักเรียนจะอวยพรอะไรให้แก่ญาติผู้ใหญ่ของนักเรียนก็ แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ว่าจะต้องถูกต้องตามหลักการนั่นก็คือเป็นการอวยพรที่เป็นคำอวยพรแบบสร้างสรรค์ด้วยนะคะ นี่คือนะคะ รูปร่างหน้าตาของใบงานที่คุณนัทให้ไปนะคะ ก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ในกรอบเนี่ยก็จะมีเส้นบรรทัดอยู่นะคะ เส้นบรรทัดนี้เนี่ยนักเรียนจะเขียนเต็มบรรทัดก็ได้ หรือนะคะจะเขียนครึ่งบรรทัดก็ได้ เอาที่นักเรียนมองว่าสวยงามนะคะ คุณนัทไม่ได้ไปกะเกณฑ์อะไรนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยมีพื้นที่สีขาวอยู่นะคะ คุณนัทอยากให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพตกแต่งนะคะ ให้สวยงามนะคะ ให้เหมาะสมกับโอกาสของการเขียนคำอวยพรในครั้งนี้นะคะ ซึ่งโจทย์คุณนัทบอกว่าจะต้องอวยพรเนื่องในวันเกิด ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ บริเวณรอบๆนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะวาดเค้กนะคะ อาจจะวาดรูปแบบลูกโป่งของขวัญนะคะ หรือถ้าหากเราอวยพรคุณพ่อเราก็อาจจะวาดรูปคุณพ่อก็ได้ แล้วก็มีตัวเราอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เอาที่นักเรียนแบบว่ามองว่าสวยงามนะคะ คุณนัทก็ไม่ได้บังคับอะไรเรื่องการตกแต่งนะคะ ก็ตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะ วันนี้ใช้เวลาไม่ได้เยอะอะไร ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะคะ ก็เป็นหัวข้อง่ายๆนะคะ การเขียนคำอวยพรไม่ยากเลยนะคะ คุณนัทก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า ใบงานที่นักเรียนจะได้รับใบงานที่ 4 นี้นะคะ นักเรียนก็จะตั้งใจทำนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ขอรบกวนนะคะ ทั้งท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ ส่งมาให้คุณนัทดูนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณนัทดู คุณนัทก็ จะจดจำไว้ว่านี่คือผลงานใครนะคะ จดชื่อไว้แล้วก็จะให้คะแนนนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่า เราจะได้เปิดนะคะ มาเรียนแบบ onsite เรียนแบบที่โรงเรียนเนี่ยเมื่อไหร่ ฉะนั้นการนะคะมี feedback นะคะการส่งงานส่งผลงานมาให้คุณนัทดูเนี่ยคุณนัทก็จะเป็นการให้คะแนนส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ก็หวังว่านะคะนักเรียนก็จะให้ความร่วมมือกับคุณนัทเป็นอย่างดีเลยนะคะ ท่านผู้ปกครองเนี่ยท่านก็ใส่ใจนักเรียนอยู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณนัทก็ขอฝากสุดท้ายก็คือให้ท่านผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ คุณนัทเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ